สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมส้นสูงนะคะหรือว่าเป็นเกมที่คนเขาเล่นกันนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย อย่างแรกนะคะเราต้องเดินไปค่ะแบบ เดินไปแบบเหมือนชิวๆคือเรามี skin รองเท้าหมดเลยนะ ไม่ต้องซื้อนะถ้าเราเปิดเน็ตหรือเปิด Wi-Fi มันจะสามารถโฆษณาได้อย่าให้มันตัวเอียงเยอะนะคะแล้วมันจะตกได้แล้ว รองเท้าไม่ได้ พลาดไปอันหนึ่งไหมไม่เป็นไรแต่อย่าพลาดสองอันกันแล้วกันอันนี้อย่าเอ็นตัวเยอะนะคะเดี๋ยวมันไม่ดี อันไหนถ้าเราไม่มีเราก็สามารถโฆษณาได้นะคะเราต้องเปิดเน็ตเปิด Wi-Fi เท่านั้นนะ ชิดีดาดีดาอู้ชิดีดาดีดา go ชิดี หนูไม่ได้เป็นกระเทยติ่งแนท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 แนทติ่งแนทติ่งแนทติ่งแนทป้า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 ติ่งแนทติ่งแนทติ่งแนท โอ้ยเนาะ รวบเอาไม่รวบได้ ฉันกำลังอ่อนไหวจะรูสวยรัวๆเลยค่ะ ลิ้นพันลิ้นพัน อันนี้เกมนี้เรามีมันไม่ตรงปกว่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูนะพวกเนี้ย ไม่ตรงปกอ่ะ ปิ้วปิ้วติ่งแนทติ่งแนทติ่งไอ้ พลาดไปสอง ไม่ดีนะคะคุณผู้ชม ไป อันนี้ไม่ต้องไปฉีกขานะคะเดี๋ยวมันจะฉีกให้เราเองเรามีหน้าที่แค่ขยับเฉยๆ ตึ๊บตึ๊บติ้ว จุบจุบจุบ ทุกคนได้ยินเสียงกบๆไหมเดี๋ยวเราเพิ่มเสียง ปัดมือรัวค่ะรัว โคส้นสูงที่ส้นเดียวก็จะใส่ไม่ได้อยู่แล้วนี่มันใส่แบบใหญ่มากก็ใส่ไม่ได้มันจะล้มลง เราเคยเดินทางไปทุกที่แล้วนะคะ ตอนแรกเราก็นึกว่าเราต้องฉีกขาเองไหนได้ เล่นตั้งนานโอ้มันฉีกขาให้เราอยู่แล้วค่ะ เรามีหน้าที่แค่บังคับนะ กบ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  อีเหลือส้นเดียวค่ะ ของตกแต่งต้องใช้เพชรซื้อนะคะยิ่งเล่นเยอะเท่าไหร่เพชรก็จะเยอะขึ้นนะคะ เฮ้ย โฆษณาทุกครั้งทุกตอนเลยนะคะข้ามแป๊บ กดข้ามโฆษณากดข้ามไปค่ะโห skin รองเท้าใหม่อยากได้อ่ะ มันสามารถถ้าเราไม่มีเพชรซื้อพอก็สามารถโฆษณาได้นะคะ แต่ว่าต้องโฆษณาเฉพาะที่มันมีเด้อ ติ่งเน็ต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 ตุดงันงันสวยๆงามๆของฉันรองเท้าส้นสูงของฉันจริงๆแล้วแบบรองเท้าส้นสูงก็มีนะ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ แบบแมปรองเท้าส้นสูงใน Roblox ก็มีนะเดี๋ยวทุกคนไปติดตามชม จากช่องเบส เบสรักแมนยูได้เลยนะ โฆษณาอันนี้ไม่ชอบมันยาวไป โฆษณาเรียบร้อยก็กดออกไม่เคยได้เลยอ่ะ ก็อย่างว่าเรากดรัวรัว เฮ้ยได้ตัวใหม่ได้ตัวใหม่มาตัวใหม่ขอเอาไม่ใช่ เราขอลายเสือว่ะคุณแม่มาเต็มเลยจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วอันนี้เป็นแค่อะไรอะไม่รู้ว่า ได้ตัวใหม่มาแล้วค่ะ โกไปเล่นตัวใหม่กันเลยแล้วรองเท้าดักดักกับคุณชุดลายเสือนี่แบบ ระวังระวังระวังรองเท้าส้นสูงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกตึกตายเพราะรองเท้าส้นสูง เฮ้ย โอ้โหแล้วนี่ส้นสองอันเฮ้ยระวังระวัง อย่าทุกคนไปไม่ได้ อ้าว อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนทุกคนทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยระวังระวังระวังอย่าเอ็นเดี๋ยวอย่าเอ็นเดี๋ยวสี่อีเสือ รอดแล้วจ้า ทุกคนต้องเห็นความเฉิดฉายของเราแต่ส้นไม่ถึง เดินเดิน อุ้ยเดินอันเดียวเก็บเพชรได้สองอันเลยเหรอ จุ๊บปิ้ว แม่ ตอนหนูไปโรงเรียนนะเพื่อนชอบเรียกหนูว่าเบนย่า เอ้ยนี่หนึ่งกับทุกคน โฆษณาอีกแล้วอะไร แอปเปิลรันจูจีโก้ ฮาสิกาเรียงเก เฮสิกาเรียงเก อ่ะอ่ะอ่ะ ตุ๊ตุ๊เอ้ยพาไปหนึ่งไม่เป็นไร ทุกคนทุกคนทุกคนจ้ายังเหลือส้นเดียวนะคะทุกคนอันนี้คือส้นเดียวนะมันไม่มีรอยเส้นตัดก็แสดงว่าส้นเดียว แล้วมันสูงขนาดนี้นะส้นเดียว ต่อไปจะได้รองเท้าลายเสืออยู่แล้วทุกคน ไม่ไปเลย รองเท้าลายนี้ก็เพิ่งได้มาใหม่เลเวลเราเลเวล34แล้ว เยอะอยู่นะเล่นวันนี้วันเดียวทุกคน วันนี้เพิ่งโหลดมาเล่นเพราะว่าเห็นใน TikTok ไงเขาเล่นกันแล้วก็อยากเล่นบ้างก็เลยโหลดมาเล่น จะเนินทำไมเนี่ย ทุกคนสูงเป็นยอดเสาไฟฟ้าเลย ลำบากที่จะปีนสูงสูงโอ้โห ปรบมือให้เขาหน่อยค่ะส้นสูงโอ้โห สูงมากจะไม่เห็นหน้าเลยนะคะเนี่ย อีกอันเดียวหรืออีก2อันนะคะก็จะปลดล็อกตัวใหม่แล้ว เอ้ย go I face this go สปีซะกิจกรรมเก เมื่อกี้ใครฟังออกก็เจ๋งมากๆอ๋อ ฉันจะเดินทางไกลไปได้ไงคะเนี่ย ปลดล็อกตัวละครแล้วดูซิว่ามันจะเป็นตัวอะไร คุณเซ็กซี่กางเกง ชุดแบบว่ายน้ำบอกเลยข้ามโฆษณา
อันนั้นของพ่อพ่อจัดการ
ทุกคนคือตัวใหม่มีหางกระต่ายข้างหลังด้วยเห็นปะ
ของแม่โทรศัพท์ของพ่อ
ที่มัน
iPad
ไปจ้ะ ระวังอย่าเดินเซเมาไปเดี๋ยวเราเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย รองเท้านะสวยอ่ะ โอ้ทุกคนเราลงไปไม่ได้เราไปถึงจุดหมายได้แค่อันที่4จ้า เฮ้ยทุกคนเราอยากได้หมวกสวยอ่ะ ทุกคนกดออกปั๊บ รองเท้าทองไม่ได้ มิโนฟิ ฉันไม่ได้รองเท้าสีทอง เจนยูเอเซยิเซโบโอซาโบ เซเบเดรายิกาโบโอโหโมโหฮิว ทุกคนเราเจ๋งมากเราได้แค่สีส้มหวานดีไม่ใช่สีเหลือง มาเอาใหม่ อุ้ย เฮ้ย เหลือส้นเดียวแล้วค่ะคุณผู้ชม ดูซิว่าส้นเดียวของนางยังจะเซหรือเปล่าไม่เซนะส้นเดียวเขาไม่เซ จะพาเธอไปทะเล เอ้ยทุกคนได้แค่หมายเลข2ว่ะ ก็มันส้นเตี้ยขนาดไหนแค่จะเป็น อีกแล้ว มาแล้วจ้า จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้เหลือส้นเดียวอย่างนี้ก็เสร็จดิไม่ต้องบังคับอะไรเลยอะดิก็ไปได้เฮ้ยมันเซอยู่มันเซอยู่ แค่ส้นเตี้ยก็เซเมาเนี่ย ปั๊บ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 เอ้ยเอ้ยเมาเมาเมาเฮ้ยเมาเมาแล้วเมาเมา ไม่ได้ไปถึงเรานะไปถึงมันเมาเมาเปล่า อันที่สี่ก็แสดงว่าเราอยู่ในเขตสีส้มหมอ ให้เดินค่ะนั่นไงอยู่สีส้มอยู่ยิ้ม โอ้ทำไมส่วนใหญ่จะได้แค่เพชรอะ ทุกคนเรามีวิธีถ้ามันโฆษณากดออกค่ะ แล้วเข้าใหม่ค่ะ เห็นปะ จบแล้วขอไปอันนี้เครื่องประดับแบบนึงอันนี้ไม่ใช่อะไรนะกดกากบาทได้เลยข้างบนเฮ้ย มาค่ะ ไอ้ไม่อยากไม่โฆษณาเฮ้ย อะไรอ่ะไม่เอาเอาออก มาค่ะ600 บาทคุ้มไหมหรือเปล่าเอ่ย จะได้อะไรได้วงแหวนเทวดาอะไรชิวๆประมาณนี้หรอ อันนี้อะไรเอ่ย มงกุฎโอเคเอามงกุฎเดี๋ยวตั้งบทเออไม่เอาเอาสุ่มอีกอันนึงคนอย่างเราต้องได้ดีกว่านี้ ได้กระเป๋ามาชื่อว่า มันชีวาบ้ายังไง มันมีขนไม่ใช่ชีวาบ้าตรงไหน ชีวาบ้าบ้านเราไม่มีขน ปิ๊บปิ๊บปิ้ว เฮ้ยคือชอบกระเป๋าเนี่ยมันน่ารักแบบวง น่ารักป่ะเอา ไปค่ะทุกคนสีสวยอ่ะ แจ๋วแววค่ะแจ๋วแววไม่เอา เราจะไปเล่นดีจะได้ go stop มาดูกันว่าอันไหนจะดีอันไหนจะไม่ดีแล้วเราจะประดิษฐ์ตัวนั้นเป็นตัวยังไงตัวนั้นจะดีหรือไม่ก็ต้องไปลองดูกันเลยค่ะ เป่งเป่ง ตัวนี้นะคะจะดีหรือไม่เราจะดัดแปลงเขาได้ดีหรือไม่เราจะเรียก go stop เขาได้ดีหรือไม่ก็ไปดูกันค่ะจะเปลี่ยนแปลงตัวไหนเอ่ยตัวไหนเอ่ยแล้วแป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้น่ารักอยู่แล้วตัวข้างบนดีกว่าดีเจนะดีเจ พี่ดีเจน่ารักอยู่แล้วเราเล่น go stop กับดีเจได้หรอมาค่ะไม่เป็นไรเอาอันอื่นก็ได้เออเนี่ยอยากเปลี่ยนมากแต่ว่ามันเปลี่ยนไม่ได้เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้อาจจะเปลี่ยนได้ก็ได้นะคะมันดูไม่ดีเออเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้อย่างแรกต้องมาตรงนี้ Go stop เดี๋ยวอะไรวะ เดี๋ยว go stop go stop go stop stop อะไร go stop Go stop go stop Go stop เดี๋ยวนะทุกคน ทรงเดิมทรงนี้ดิ โกเดี๋ยวอันไหนไหนข้างหลังอ๋อไม่เอาอ่ะกดศูนย์ไปเลย อันนี้ go stop go stop go stop อันไหนวะอันนี้คืออ๋อ go stop go stop go stop เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้หน้าตา go stop go stop เราจะไม่เปลี่ยนสีหรืออะไร go stop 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 เสื้อผ้า go stop ไม่เอาอ่ะเอาใหม่ได้ปะได้แหละ go stop เอาใหม่ go stop โอเค go stop มันไม่สวยเลย go stop เฮ้ยเดี๋ยวเสื้อกางเกงแว่นเอาไหม go stop go stop go stop เนี่ย อ๋อ go stop go stop ลายเสื้อของเขา go stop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  เดี๋ยว go stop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  เดี๋ยวทุกคน go stop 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 เดี๋ยวคือใจไม่จักไปจีโอเคยอมรับน้องสวยงามหรือเปล่าวะไม่ ขอบแค่ที่รับชมแบบ โอ้โห จุ๊บ หนูไม่ได้เป็นกระเทยค่ะ ติ่งแนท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 แนทติ่งแนทติ่งแนทติ่งแนท ป้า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 ติ่งแนทติ่งแนทติ่งแนทอ่ะติ่งแนทติ่งแนทติ่งแนทโอ้โอ้บาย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 